โอเค เดี๋ยว อันดับแรกทองมันอยู่ในเซฟก่อนใช่ไหมอ้วน เนี่ย แล้วก็ลากใส่กระเป๋าใช่ไหม เปิดไหม
ทองอยู่ในเซฟก่อนใช่ไหมเสร็จปุ๊บลากเข้าแผ่นเกาะ
เออ
ไม่ต้องลากเข้ากระเป๋าไม่ต้องเอาใส่กระเป๋าลากเข้าแผ่นเกาะ
โอเค โอเค
ลากเข้าแผ่นเกาะทั้งสามชิ้นเลยแล้วลากทิ้งไปสองที
อืม
แล้วก็อะไรนะ
อืม
พอลากทิ้งสองทีแล้วก็ลากแผ่นเกาะเข้าในเซฟอ่ะ
อืม
เข้าในช่องเซฟอ่ะสามที สามชิ้นเลยทั้งสามชิ้นเลย
เอา ลากจากเซฟใส่แผ่นเกาะแล้วก็ลากแผ่นเกาะเข้าเซฟใช่ไหม
อืมอืมลากจากเซฟใส่แผ่นเกาะเสร็จปุ๊บก็ลากทิ้งสองทีลากไปทิ้งข้างนอกข้างนอก
ลากอะไรทิ้งสองทีลากทองเหรอ
ที่มันเป็นหน้าเราที่อ่ะ เออนั่นแหละลากทองทิ้งสองที
โอเค โอเค โอเคพร้อม
ทิ้งถังขยะเออแค่นั้นแหละ
โอเคพร้อม มายัง
ได้ทองปะได้ทองปะ
ได้มาก้อนหนึ่ง
ได้ทองไหมอ้วน
ได้
เฮ้ยจริงดิ ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าน่าจะได้อีกอะ ทำทีละก้อนทำทีละก้อนเพราะว่า
แต่ว่ามันมีสองก้อนแล้วนะ
น่าจะ ได้อยู่เดี๋ยวเขาดักคน
ในนี้มีสองก้อนแล้วนะ ให้เขาทิ้งสองก้อนเลยใช่ไหม
ก็ทำทีละก้อนดีก็อีกก้อนหนึ่งใส่เซฟแล้วเราก็ทำก้อนใน
แต่แผ่น รู้แล้วโอเคโอเค
ทำในก้อนในเซฟสิทำเหมือนเดิม
แล้วแผ่นที่อยู่ในเกาะเขาอ่ะ เอ้ย ที่อยู่ในกระเป๋าเขาอ่ะ ลากเข้าเกาะเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วก็ทำแบบเดิมสูตรเดิม
ใช่ใช่แล้วก็ทำเหมือนเดิมใช่
โอเค โอเค เอ้าแล้วของชมพูเข้าไปด้วย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ อยู่นี่ แต่เราจะต้องลากของในเซฟ โอเค ปิดเน็ตเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง เปิดเน็ต อันนี้ของ อันนี้ทองในกระเป๋า เอ้ย ในเซฟ ลากเข้าเซฟอีกก้อนหนึ่ง อันนี้ในกระเป๋านี่ในเซฟ เริ่มงงแล้วนะครับ อันนี้เข้าเซฟไป อันนี้ใส่กระเป๋าไป แต่เวลาลากให้ลากของในเซฟ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ backpack อันนี้เซฟ โอเค อ้าว ทำไมเซฟเขาเป็น2ก้อนวะ ล็อกรหัสมี2ก้อนแล้ว โอเค เอาใหม่อีกรอบ เฮ้ย โอเค อ้วน